กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีตระกูลกระต่ายน้อย อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจี สมาชิกในบ้านมีคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ลูกกระต่ายตัวจิ๋วสามตัว วันนี้เป็นวันพิเศษ เพราะเป็นวันเกิดของกระต่ายน้อยคนที่สอง สุขสันต์วันเกิดนะลูกรัก คุณแม่กระต่ายพูด พร้อมกับกอดลูกน้อยเบาๆ วันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ กระต่ายน้อยตอบอย่างร่าเริง อยากกินแครอทหวานๆที่คุณพ่อปลูกเอง คุณพ่อกระต่ายยิ้ม ได้เลย เดี๋ยวพ่อไปเก็บมาให้เยอะๆเลย ตกเย็น ทั้งครอบครัวกระต่ายน้อย นั่งล้อมวงกินแครอทอย่างมีความสุข กระต่ายน้อย เป่าเค้กแครอทก้อนเล็กๆ แล้วอธิษฐานขอให้ครอบครัวมีความสุขตลอดไป เมื่อถึงเวลาเข้านอน คุณแม่กระต่ายอ่านนิทานให้ลูกๆฟังจนหลับไปทีละตัว แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาทำให้เห็นภาพครอบครัวกระต่ายน้อย นอนหลับอย่างอบอุ่น เป็นภาพที่น่ารักและมีความสุขที่สุดเลยล่ะ